สวัสดีครับผมผมต่อนะครับ คลิปนี้ผมจะลองเอาจอย จอยโปร จอยโปรจีนครับของ Nintendo เนี่ย nintendoswitch เขาบอกว่ามันเชื่อมต่อกับมือถือได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อดู แต่ไม่รู้ว่ามันจะเล่นเกมได้หรือเปล่านะครับ ใช้บลูทูธ เปิดบลูทูธก่อนครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อไว้แล้วนะ มันขึ้นว่า Pro Controller เนี่ย มันเชื่อมได้อยู่ครับ แต่มันเล่นเกมได้ไม่ทุกเกมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมไหนมันเล่นได้ ลองเข้า พับจี ดูแล้ว พับจี เล่นไม่ได้ครับ ในตั้งค่าของเกมมันไม่มีจอยโปรมาให้อ่ะ มันตั้งค่าอะไรไม่ได้เลย มันตั้งค่าได้แต่หน้าจอทัชสกรีน คือพอเข้าไปในเกมเนี่ย พอกดเล่นปุ๊บมันใช้ได้ตุ่มเดียว คือตุ่มหันซ้ายหันขวาเนี่ย เดินก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะลองจับคู่ใหม่ให้ดูครับ เดี๋ยวต้องลบอันนี้ออกก่อนครับ ตอนนี้ผมลบทิ้งไปแล้ว เดี๋ยวจะจับคู่ใหม่ให้ดู วิธีจับคู่ก็เข้าไปเปิดบลูทูธไว้แบบนี้ครับ แล้วก็กดที่จอย ปุ่ม H เนี่ย กดแช่ไว้ให้ไฟมันวิ่งแบบไวๆ แบบนี้ยังไม่ได้นะครับ ต้องให้ไฟวิ่งไวๆ นี่ วิ่งไวๆแบบนี้ นี่ครับ จอยโปรขึ้นมาแล้ว เราก็ทิ่มเข้าไป ปึ๊บ มันจะขึ้นแบบนี้ เราก็จับคู่ครับ เรียบร้อยครับ เชื่อมต่อแล้ว เดี๋ยวผมจะกดให้ดู เนี่ย ตอนนี้กดได้แล้ว นี่ มันขยับตามเห็นไหม ขยับตามที่ผมกดเนี่ย นี่ครับ ขยับตามเห็นไหม จับคู่ได้ครับ แต่มันใช้ไม่ได้นี่เนี่ย เกม พับจี ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวลองโหลดรถแข่งดูดีกว่า เดี๋ยวผมขอโหลดเกมแป๊บหนึ่ง อ่าครับ สรุป เกมรถแข่งก็ใช้ไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าเกมไหนมันใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้จะเชื่อมต่อได้เพื่ออะไรเหมือนกัน แม่งกดได้แค่นี้ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา มันก็เปลี่ยนไปแค่นี้ กดเข้าไป กดเข้าไป กดดูก็ไม่ได้ ก็ไม่รู้มันจะเชื่อมต่อเพื่ออะไร
Doing little errands in Mondstadt makes me kind of wish I were transported there.
อ๋อ ได้ละ
Not as an adventurer, but like one of those N P Cs at the restaurants. That's how I usually feel whenever I play fantasy-based games like this. Like, wow, I'd like to live here. I don't want to fight monsters or anything. I want
ไม่ได้ละ อะไรมันก็ไม่รู้เนี่ย เชื่อมไม่ได้ละ กดเข้าไปดูคลิปไม่ได้อีกอะตะกี้กดได้นะครับ เชื่อมได้ครับ แต่ทำหาอะไรไม่ได้เลย ครับ พอให้เนี่ยคลิปนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ เชื่อมได้นะ กับมือถือ แต่ใช้ทำอะไรได้มั่งก็ไม่รู้ เล่นเกมก็ไม่ได้